มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทาง สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ ทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ นะคะ และทางเพจ สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ดิฉันจิตาพันธ์สุวรรณกุลนะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นางพาดิมอสดียามูค่ะ ก็ได้เปิดกิจกรรมจิตอาสา เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอน สานใจ ปัตตานีรักนี้ที่โผงโผงที่มัสยิดบ้านโผงโผงนะคะ ตำบลปากล่อ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ โดยมีนายอำเภอโคกโพ ผู้แทนเลขาธิการสบต ผู้นำชุมชนประชาชน แล้วก็กลุ่มสมาชิกจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมค่ะ นางสาวกามีละทรง นายกสมาคม เยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ นางสาวบาซีเราะปะดอ ลี ในนามของประธานผู้จัดกิจกรรมนะคะ จิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะคะ ตอนสานใจไทยสู่ใจใต้ปัตตานี รักนี้ที่ผงผงในนามของคณะกรรมการและตัวแทนสมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้นะคะ ก็มีการกล่าวรายงานค่ะ ถึงการจัดกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เป็นกิจกรรมที่ ทางสมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ดำเนินการในทุกๆปีนะคะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยที่ผ่านมาค่ะ เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นะคะ ก็ได้มีบทบาทในการเข้ามาพัฒนาบ้านเกิดนะคะ สนองปณิธานเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน อีกทั้งก็จะเป็นการต่อยอดแนวคิดของนายอารีวงศ์อาริยะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ในฐานะประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ และ ประธานที่ปรึกษาสมาคมด้วยนะคะ ที่ต้องการให้เยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้เนี่ยได้ร่วมกันทำงานในพื้นที่บ้านเกิดของตนเอง ร่วมบูรณาการกับภาครัฐนะคะ และเพื่อที่จะเสริมสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้น แล้วก็สร้างความอยู่ดีกินดี ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ สมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ก็ได้ร่วมกับสบตนะคะ จัดกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมด สิบ อำเภอนะคะ ซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดกิจกรรมในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ซึ่งจังหวัดปัตตานีนะคะ ทางสมาคมก็ได้เลือกอำเภอยะหริ่งกับอำเภอโคกโพธิ์นะคะ เป็นพื้นที่เป้าหมายในการจัดกิจกรรมค่ะ โดยในครั้งนี้เนี่ยก็มีการทาสีต่อเติมรั้วมัสยิดให้สมบูรณ์ แล้วก็ยังมีการปลูกต้นไม้ทำความสะอาดบริเวณมัสยิด และมีการคัดกรองตรวจสุขภาพโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ให้กับประชาชนในพื้นที่เป้าหมายด้วยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาจากน้องๆ โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตนเองนั่นเองค่ะ สำหรับรายการปัตตานีบ้านเราในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ทีมงานช่างเทคนิคในวันนี้ค่ะ คุณวิทย์ แวหามะ นำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี นายนิพัฒน์ เพชรละมุน ดิฉันจิทาพันธ์ สุวรรณกุล ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ